สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกแล้วเด้อจ้า บ่มีโอกาสมาเว้านั่งคุยจั่งซี้โดนเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าธุรกิจพันล้านแม่เอ็มม่าหลายหลายจ้ะช่วงนี้ <laughs> มื้อนี้ก็เลยได้โอกาสอากาศดีก็เลยย่างลงมาเล่นทะเลเนาะจ้ะ สิมาเว้าเรื่องลูกชายพี่เอสเนาะจ้ะ หรือว่าลูกครึ่งที่ติดตามแม่มาจากประเทศไทยเนาะจ้ะ ก็จะมีปัญหาสื่อสารภาษากันแม่นบ่ ภาษาไทยบ่ชัดเจน ภาษาลาวหรือภาษาอีสานบ่ชัดเจน เวลาสื่อสารกับแม่นี่ ก็จะมีปัญหาเด้อจ้ะ ถามว่าแม่เอ็มม่ามีปัญหาหลายบ่ ก็มีปัญหาหลายจ้ะ เพราะว่าแม่ก็บ่ได้เก่งภาษานอร์เวย์แม่นบ่ ลูกก็บ่ได้เก่งภาษาอีสาน ภาษาไทยจั่งซี้แหม มีทีหนึ่งจ้ะ แม่เอ็มม่ารู้สึกแบบเจ็บจี๊ดในหัวใจเนาะจ้ะ ก็คือรู้สึกเสียใจนะจ้ะ เสียใจที่เฮ็ดให้ลูกเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เป็นแบบใดแม่นบ่ มีเทื่อหนึ่งเนาะ ตอนนั้นที่ว่าแม่เอ็มม่ามีปัญหาให้ทางแบบว่า เขาจะเรียกองค์กรหรือหยังเนาะจ้ะ มาเว้าเกี่ยวกับลูกชายลูกสาวมีปัญหากับแม่ แบบว่าเด็กน้อยมาต่อต้านแม่ กำลังเป็นวัยรุ่น 12 14 16 ปีประมาณนี้เลยจ้ะ พี่ออย คือมีปัญหาพร้อมกันเลยแม่นบ่ พอเขาเจ้ามาซอยแล้วเขาเจ้าก็จะมีวิธีการของเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าจบด้านนี้มา ศึกษาด้านนี้มา ก็คือลูกนี่ก็หายไปนะจ๊ะ ก็คือดีกับแม่ พี่เอสก็กลับมาแบบว่าคอนแทคดีกับแม่ เว้าคุยกับแม่ดี พี่ออยก็กลับมาคุยกับแม่ดี จั่งซี้แม่จ้ะ แต่ว่ามันมีเทื่อหนึ่ง ก็เพราะว่าพอแบบว่าเพิ่นเริ่มสิแบบว่าคอนแทคกับแม่ดีแล้ว สื่อสารกันดีแล้ว เขาก็บอกว่า เออ แม่เธอนะ อย่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้นะ แล้วเธอเป็นแม่ เธอก็ต้องอย่าไปบังคับ อย่าไปคอนโทรลลูกหลาย แม่นบ่ เฮาก็เริ่มฟังเขาเจ้ามา เฮาก็เฮ็ดโตแบบดีขึ้น และเฮ็ดหยังที่ลูกเฮ็ดหยังก็ขอบคุณลูกที่ลูกเฮ็ดให้แม่เด้อ อิหยังก็ประมาณ โอ้ย มั่วกันจ้ะพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยเด้อ ลงๆขึ้นๆอยู่ อุตส่าห์ว่าอยากเป็นเกาหลีหรือเป็นสาวเกาหลีซะบ่ บัดทีนี้หั้นเนาะ ก็เลยมีเทื่อหนึ่ง เพิ่นก็รู้สึกโอเคกับแม่แล้ว เพิ่นว่า แม่ ว่าซั่น อันนี้นี่แหละ คำว่าสื่อสารกันผิดพี่น้อง ถ้าเป็นเรื่องใหญ่หลวงก็คือใหญ่หลวงเลยแหละ แม่ แม่ตัดผมให้เอ็ดได้บ่ ว่าซั่น <laughs> เพิ่นถืออิหยังคือปัตตาเลี่ยนมาบ่ คือพี่น้อง ของพ่อเพิ่น ของคุณสาแม่เอ็มม่าแหละมา แม่ตัดผมให้เอ็ดได้บ่ เอ้า สิตัดจั่งใดล่ะลูก แม่ตัดบ่เป็นเด้ ทรงใด คำว่าทรงใดนี่แม่เอ็มม่าก็เว้าไปซื่อๆ แต่ว่าลูกบ่เข้าใจแน่นอนว่าทรงใด แต่ว่าลูกบ่อยากเว้า เพราะว่าเวลาลูกถามว่า อ่ะ แม่ทรงคืออีหยังแม่นบ่ แม่ก็สิแปลเป็นภาษานอร์เวย์บ่ได้ ว่า เออ มันคือแบบนี้ ลูกก็เลยทำเป็นแบบ เออ บ่รู้เรื่องก็อย่าว่าทรงนี่คือทรงหยัง ลูกก็บ่ถามบ่หยังแม่ซี้แม่จ้ะ คันมากดในกูเกิลอีหยังเนาะ เฮาก็สิรู้อยู่แม่นบ่ แต่ว่าก็บ่อยากกดจั่งซี้ เพิ่นก็ถือปัตตาเลี่ยนมาให้แม่อยู่ในห้องน้ำเนาะ ตัดให้เอ็ดได้บ่ ก็เลยบอกว่า โกนโล้นเลยแม่นบ่ ว่าซั่น โกนโล้นเลยบ่ เฮ็ดผมโล้นเลยแม่นบ่ แม่นครับ ว่าซั่น อีหลีเด้ ว่าซั่น เฮ็ดหัวโล้นแบบบ่มีผมเลยเด้ แม่ก็เว้าภาษานอร์นำนะ แบบ Ikke hår den bare ta bort alt det du har ikke hår ก็ mamma tar bort alt อะไรก็เว้าทั้งไทยทั้งนอร์เวย์เนาะ เออ Ja ลูกก็ว่าเออจังซี่แหม ความหมายก็คือว่าให้แม่โกนโล้นบ่มีผมเลยแม่นบ่เป็นมงเป็นแบบเป็นพระเลยแม่นบ่ <laughs> แม่ก็ย้ำเลยได้ว่าเพราะว่าปกติ ถ้าเด็กน้อยมันบ่กวนโอ้ยกวนหยังอีหลีมันก็บ่กล้าที่สิมาโกนผมหัวโล้นแม่นบ่จ้ะพี่น้อง เออก็พอแม่เอ็มม่านี่ก็ถามย้ำเลยได้ว่าสิให้แม่โกนอีหลีแม่นบ่นี่ว่าซั่น Ja โกนอีหลีโกนบ่ให้มีผมลูกก็ก้มเด้บัดนี้พี่น้อง <laughs> เว้ามาก็ทั้งอยากหัวทั้งอยากไห้ทั้งอีโตนลูกนะจ๊ะลูกก็ก้มจังซี่นะก้มแล้วเพิ่นก็เล่นโทรศัพท์ไปนำเด้ แม่ก็โกนคิดอยู่ได้ว่ามันแม่นอยู่บ่แม่นอยู่บ่ก็บ่กล้าถามลูกหลายเพราะว่าช่วงนั้นก็เริ่มแบบมาดีๆกันได้ประมาณ2-3เดือนมันก็เริ่มแบบแม่ลูกเข้าใจกันในเวลา2เดือนเฮาก็บ่อยากจี้ลูกหลายว่ามันแม่นบ่แม่นบ่ย้านลูกรำคาญมันย้านลูกสั่งอะไรประมาณนี้เว้าง่ายซะบัดทีนี้ก็เลยว่า พอลูกก้มลงว่าแม่เอ็มม่ากะถากหน่อยนึงได้พี่น้องถากหัวลูกไปหน่อยนึงแล้วก็ให้ผมมันหล่นลงถูกตีนเพิ่นมันบ่ในห้องน้ำจังซี่ ก็ถูกตีนก็บ่รู้ว่าลูก รู้สึกบ่ว่าแม่คือโกนออกหลายแท้เป็นหยังผมมันคือยาวแท้จังซี่แหมและแม่เอ็มม่าก็บ่เคยได้เว้ากับลูกแล้วก็บ่เคยตัดผมให้คุณสานำเลยว่าตัดเป็นทรงนั้นทรงนี้แม่เอ็มม่าก็บ่เคยตัดลูกกับลูกแม่นบ่รู้ว่าแม่บ่เคยตัดให้พ่อเพราะว่าคุณสาแกจะไถของแกเองเลยจังซี่แหมเออพอตัดอยู่นอร์เวย์มันแพงแกจะไถของแกเองเวลาแกไถเนี่ยลูกก็เห็นว่าพ่อเฮ็ดเองแม่บ่ได้เฮ็ดให้แม่นบ่เออจึงคิดจังได๋ว่าเอ้ามาให้แม่ตัดผมให้เออมาให้แม่ตัดผมให้แม่เอ็มม่าก็เลยคิดว่า ลูกกูเข้าใจถูกบ่ก็ไถหน่อยนึงมันก็ตกลงไปมันตกลงไปคือผมมันเบาเนาะก็บ่รู้ว่าลูกรู้สึกบ่ว่ามันถูกตีนหรือว่ามันลงพื้นไปมันดังบ่ลูกเหลียวเห็นโอ้แม่กูก็พอสิหยุดได้แม่นบ่วันนี้ลูกก็เซยเนาะแม่เอ็มม่าก็เลยเออมันเห็นหรือแกคาเบิ่งโทรศัพท์ก้มเบิ่งโทรศัพท์ก็เลยบ่เห็นหล่นผมทีแรกแม่เอ็มม่าก็ไถค่อยๆมันก็ตกลงไปยาวเนาะผมมันก็ผมบ่ได้ยาวดอกแต่ว่าผมผู้ชายมันบ่ก็ซ้ำว่ายาวมันบ่เฮาก็ตัดลงไปพอถ่ายไป2-3เทื่อลูกก็บ่ว่าจังได๋เอ้ยแปลว่ากูเฮ็ดถูกดีนี่ <laughs> เออแปลว่าลูกกูให้โกนหัวโล้นอีหลีเด้นี่โกนผมโล้นจริงๆเด้นี่เนาะไอ้โล้นซ่าก็ว่าไปเนาะเออก็เลยโกนโกนโกนพี่น้องก็ไถไถบัดนี้เพิ่นก็สิเบิ่งคลิปเบิ่งโทรศัพท์เพิ่นมันก็สิก้มหน้าเบิ่งโทรศัพท์บัดนี้ก็รู้สึกว่าแม่กูเฮ็ดใกล้สิเฮ็ดแล้วบ่หรือจังใดก็สิแม่นเหลียวเบิ่งพื้นพี่น้องพื้นห้องน้ำที่แม่เอม่าโกนผมลงไปเนาะสิสะเดิดบ่จักบ่เนี่ยเพราะว่าผมกูคือออกหลายแล้วก็ยาวแท้จังซี่แหมเออตกใจโอ้นายนายนายว่าซั่นก็บ่บ่บ่จังซี่แหมเฮ็ดท่าทางตกใจเนาะบัดนี้เฮ็ดท่าทางตกใจว่าแม่คือเฮ็ดจังซี่เพิ่นก็เว้าภาษานอร์เวย์แม่เจ้าคือเฮ็ดจังซี่เจ้าคือโกนจังซี่เอ็ดบ่ได้หมายถึงจังซี่เอ็ดหมายถึงว่าให้หยังเอ้า ก็เอ็ดบอกแม่เองว่าให้โกนผมโล้นผมโล้นแม่ก็บอกว่าผมโล้นเอ็ดก็ว่า ja ja ว่าซั่นแม่มาก็บอกลูกก็เอ็ดว่า ja ja บัดนี้หั่นลูกก็ว่า nei มันบ่แม่นจังซี่แม่แม่คือโกนจังซี่เพราะว่าคันผมโล้นเข้าใจบ่คือมันก็ดำเนินการใช้ชีวิตลำบากบ่พี่น้องไปเฮ็ดงานก็ต้องใส่หมวกแก๊ปใส่หมวกแก๊ปเกิดว่าโดนเพื่อนแกล้งหมู่ก็สิเอาหมวกแก๊ปออกเพื่อนที่แบบซี้กันไงให้อายหมู่แล้วไปที่ทำงานก็อาจจะทำงานที่เขาทำอยู่ไม่สะดวกเพราะว่าเวลาใส่ก็สิมาคาแต่หมวกแก๊ปบ่แล้ว งานบางอย่างบางที่เขาก็ไม่ให้ใส่หมวกแก๊ปแม่นบ่ เออ นั่นแหละ บัดนี้เพิ่นก็ แม่เอมม่าก็รู้สึกตอนนั้นรู้สึกแบบเสียใจ อยากไห้แบบอีโตนลูกว่ามันสิดำรงชีวิตไปจั่งใด อยากขอโทษลูกก็อยากขอโทษ แต่ว่าคิดในใจว่าก็ลูกบอกแม่ผิดเองซี้แหม บัดนี้ก็เลยย้านลูกเว้าให้แม่ ย้านลูกด่าต่อ ก็เลยบอกว่า แม่เอมม่าก็เลย ลูกก็เลยว่า มันบ่แม่น มันบ่แม่น บัดนี้ก็เลยว่า สิเฮ็ดจั่งใดดี แม่เอมม่าก็เลยทำเป็นแกล้งหน้าบูด <laughs> ทั้งที่จริงในใจนี่อีโตนลูกแฮง แกล้งหน้าบูดแล้วก็ว่า เอ้า ก็เอ็ดบอกเป็นคนแม่เฮ็ดเองน่ะ สิเฮ็ดจั่งใดหั้นน่ะ เฮ็ดก็บ่ถูกใจ แล้วแม่เอมม่าก็เลยวางปัตตาเลี่ยนเบิ่งให้พี่น้อง แนวไถผมน่ะ วางไว้ตรงข้างบนเครื่องซักผ้า เพราะว่าแม่เอมม่าเอาเครื่องซักผ้าไว้ห้องน้ำเนาะ แล้วก็ย่างหนีพี่น้อง ย่างหนีไปอยู่ห้องรับแขก ทำท่าไปกดโทรศัพท์ แต่ว่าในใจนี่คิดอีโตนลูกนี่แหละ ความฮักของแม่เนาะว่า ลูกสิเฮ็ดจั่งใด ลูกสิไปเที่ยวกลางคืน สิใส่หมวกแก๊ปเขาสิบ่หัวก็ขวัญบ่ ลูกสิไปเล่น ออกกำลังกาย ไปฟิตเนสเทรนนิ่ง ไปออกได้จั่งใด มันสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้แหม บัดนี้ได้ยินเสียงเพิ่นโทรหาพ่อ ว่า ฉันให้แม่ตัดผมให้ แม่เป็นหยังคือตัดให้ฉันจั่งซี้ ฉันบ่ได้บอกให้แม่ตัดจั่งซี้ แม่เอมม่าก็ทั้งอยากหัว ทั้งอยากไห้ ทั้งอีโตนลูกนั่งฟังอยู่ในห้องรับแขกอยู่ ว่าเพิ่นสิว่าจั่งใด เออ นั่งฟังลูกเนาะ เฮาก็ฟังออกอยู่เนาะ อันนี้แม่นบ่ ฉันบ่ได้บอกให้แม่ตัดจั่งซี้ อันนี้แม่ตัดออกเบิดเลยนี่ เกือบเบิดหัวเลย ว่าซั่น จักแม่นมันคุยกันจั่งใดกับพ่อน่ะ บ่ได้ยินพ่อเว้ามาทางพุ้นเนาะ บัดนี้ก็เลยว่า สิแม่นพ่อก็สิบอกว่า อ้าว เฮ็ดจั่งใดแม่ แบบอาจจะสื่อสารบ่ถูกหรือเปล่า เท่าซุมื้อนี้แม่เอมม่าก็บ่เคยถามลูกเลยจ้ะ บ่เคยถาม ไอ้มันผ่านมาหลายปีแล้วบ่ บ่แม่น 3 ปีแล้วบ่ ก็บ่เคยถามเลยว่า เอา เอ็ดเป็นหยัง เอ็ดคือบอกให้แม่โกนโล้นก็บ่ได้ แล้วพอคุณสากลับมายามแลง แม่เอมม่าก็เลยบอกว่า เธอ อาเอ็ดเว้าจั่งใดกับเธอล่ะ เพิ่นก็เลยว่าเว้าก็ประมาณนี้แหละ เธอรู้บ่ เขาสื่อสารบ่เข้าใจแล้วเนี่ย ลูกฉันน่ะบ่ยอมรับว่าเขาสื่อสารบ่เข้าใจ เวลาฉันเว้าอิหยังก็ยะ ยะ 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 ก็คือเออ เออ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง เออ ฉันก็ตัดให้เขาเลยเนาะ ฉันก็ยังงงอยู่ว่าเป็นหยังมันต้องโกนโล้น เออ ก็บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวมันก็ยาว พอเอ็ดคุยกับพ่อเสร็จ หลังจากที่แม่ตัดบ่แล้วแม่นบ่ ก็สิแม่นได้ยินเสียงอันเพิ่นไถผมออกเองให้มันเบิดเห็นไหมจ๊ะพี่น้อง เพิ่นไถออกไถออกให้มันโล้นเลยจั่งซี้แหม แล้วก็เห็นแต่ใส่หมวกแก๊ปตลอดบัดทีเนี้ย <laughs> เว้ามาแล้วก็อีโตนลูกพี่น้องเอ้ย นั่นล่ะ ก็มีหลายอย่างที่แบบว่าลูกกับแม่สื่อสารกันผิดเนาะจ้ะ แต่ว่าก็เรื่องนี้มันคือเป็นเรื่องใหญ่สำหรับแม่เอมม่า บ่เคยเฮ็ดผิดแบบจั่งซี้น่ะแหม ก็คนหัวโล้นเจ้าคิดหยังเบิ่งแม่นบ่นะ เออ ลางเทื่อไปหางานหม่องอื่นเขาก็สิบ่เอาซะแหละ เป็นหัวโล้น เขาสิว่าเป็นคนเกย์คนหยังไป มันไปแม่นบ่จ้ะ เออ ก็แปลว่าสรุปก็ผ่านมาด้วยดีเนาะ ซุมื้อนี้ก็บ่เคยถามลูกอีกเลยจ้ะ นี่แหละมันสื่อสารผิด ให้ระวังเด้อ เจ้าผู้ใดเอาลูกครึ่ง <laughs> อย่าว่าแต่ลูกครึ่งเนาะ แต่เอมม่านี่ เออ เอาลูกคนไทยมาก็ได้ ระวังนะ ขนาดเอมม่าเป็นลูกครึ่งแท้ๆ ลางเทื่อเพิ่นสื่อสารภาษาไทยก็ผิดเนาะจ้ะ บ่ได้เก่งแบบบ่ได้ 100% ที่คำที่เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้ดูจั่งซี้ แม่เอมม่าก็จะเว้าภาษานอร์เวย์นำ ลางเทื่อเว้าภาษาไทยไปเพิ่นว่า ยะ ยะ เออ เออ เพิ่นก็เออไปคือรู้เรื่อง ที่จริงแล้วเอาไปมาก็บ่ได้รู้เรื่องคือเก่าพี่น้อง เอมม่าลางเทื่อก็เออซื่อๆไปจั่งซี้แหม แม่เอมม่าก็เลยแบบว่า ต้องระวังดีๆ ลางเทื่อเอ็มม่าอาจจะเข้าใจผิดอีหยังเป็นเรื่องใหญ่หลวง สิให้แม่ตัดผมโกนผมให้สั้นๆ คือพี่เอก็ตายพอดีแล้วนะจ้ะพี่น้อง แล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ด้วยจ้า สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย